เกมเส้นทางปริศนา อุปกรณ์ 1. เส้นทางเดิน 2. แผ่นกระดานเกม และ 3. บัตรคำสั่ง วิธีการเล่น เมื่อผู้เล่นได้รับอุปกรณ์ครบแล้ว ให้เรียงเส้นทางเดินตามแผ่นเฉลย จากนั้นให้ตั้งบัตรคำสั่ง เริ่มต้นเพื่อให้คำสั่งทำงาน ต่อไป ให้หยิบตะกร้าทุกครั้งก่อนจะเดินไปเก็บผลไม้ ก่อนจะหยิบอะไรก็ตามให้เดินไปอยู่ในช่องนั้นๆก่อน สุดท้ายหลังจากที่เดินเก็บผลไม้ครบแล้ว ให้ใส่คำสั่ง จบ เพื่อสิ้นสุดการทาน